ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม YO TV นะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวผม จะมา ทำเหล้า ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม เหล้านี้ใส่ไป อย่างละครึ่งออนนะครับผม ใส่ลงไปแต่ว่า ตัวสีแดงนี้เราจะใส่ไปออนหนึ่งนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็น้ำเชื่อมครึ่งออนนะครับแล้วก็น้ำมะนาว3/4ออนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็งนะครับ 3-4 ก้อนนะครับผมแล้วก็ มาเช็ด ให้เข้ากันนะครับผม เช็ดไปเช็ดไป ยาวๆไปเลยนะครับ เช็ดจนกว่ามันจะเข้ากันนะครับผม เช็ดไปเช็ดไป อย่างมันเลย แล้วก็เอามะนาวนะครับเอามะนาวมาถูปากแก้วนะครับผมให้แบบว่ามันเปียกๆนิดนึงนะครับเอา รอบๆเลยนะ ถูไปถูไปแล้วก็ เราจะมา ใส่เกลือนะครับเอาไปทิ่มกับเกลือ ให้มันรอบๆเลยครับเหล้านี้เขาจะกินกับเกลือนะครับผม ใส่ไป หมุนไปเรื่อยๆใส่ไป ใส่ไปใส่ไป ใส่ไปนะครับ ถ้ามารอบแล้วก็นำมาตั้งไว้ แล้วก็เรา จะเอามะนาวนะครับเป็นแผงที่เราได้หั่นไว้นะครับมาเสียบปากแก้วนะครับเพื่อเป็นการตกแต่งนะครับ แล้วก็เอาที่เหลือที่เราผสมไว้แล้วก็มันเทลงในแก้วนะครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเสิร์ฟครับ ลองไปทำกันดูเลยนะครับผม